สวัสดีครับแฟนเพจสบายดี ดอท คอม ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาขุด แมงจิ้งหรีด หรือแมงจีโปม หรือแมงจีล่อนะครับมีหลายภาษานะครับแล้วแต่ภูมิภาคที่เรียกกันไป กับน้องเตชินนะครับน้องเตชินป หนึ่ง อันนี้จะมาขุด อันนี้คือรังมันนะครับหรือรูมันขุยมัน ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นลักษณะของรังที่มันเป็นตัวผู้ไอตัวเมียนะครับ ที่มีขุยดิน นิดเดียวถ้ามีขุยดินเยอะๆนี่จะเป็นตัวผู้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวผู้ตัวเมียมันแยกกันยังไงนะครับเอาน้องเตชินขุด ขุดที่ไม่รูไปนู่นแล้วเออให้มันหายเด้อรู อันนี้เป็นดินทราย ขุดออกกว้างๆปากมันดูเตชิน มันไปนู่นแล้ว มันเลี้ยวไปนู่นแล้ว
เอาหญ้าไปกินด้วย
มันเลี้ยวไปนู่นแล้วมันเลี้ยว เลี้ยวขวาไปแล้ว เลี้ยวไปหาเตชินแล้วมันไปทางนี้แล้วขุดทางนี้ออกขุดทางนี้ออก เออ ขุดออกขุดออกเยอะๆนี่
อืม
เห็นปะ เห็นปะ
อืม
เห็นไหม เออเห็นไหมให้รูหายเด้อ นี่เป็นดินทรายขุดง่าย นู่นแหละไปลึกๆไปอีก เห็นปะ
แม่
เห็นไหมเห็นยัง เห็นตัวไหมยัง เห็นยัง เอาออกกว้างๆไม่รู้มันถึงจะเอามือล้วงเข้าไปง่ายๆเออทำกว้างๆ เห็นปะ หายยัง หายแล้วบอก อิสระ เห็นสละ จับเบิ่งดู เอาจับ จับกล้องจับกล้อง จับกล้องจับกล้องให้มันถึงรูได้ ไปไปเสียมา ลึกอยู่ได้หนึ่งเจชิ้น โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับได้แล้ว นี่ นี่มาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ตัวเมียจริงๆด้วย ดูยังไงตัวเมียอ่ะ กล้องส่องเอากล้องส่องดิ นี่ตัวเมียเอากล้องส่องเอากล้องส่องเอากล้องส่อง มาดูจากกล้องกัน เห็นไหมตัวเมียมันจะเป็นไงปีกมันจะ เรียบเห็นไหม
อีกครับ
เออปีกมันไม่ตัวเมียปีกมันจะเรียบนี่ปีกมันนี่ เห็นไหมนี่ ถ้าตัวผู้ ตัวผู้ตัวตัวผู้กล้องส่องมานี่
ทำไมครูไม่เอาไป ย่าง
อันนี้สองตัวเนาะ จะขุดได้เยอะๆ
ตอนนั้นผมได้ต้องว่ายี่สิบสามตัว
ตัวตัวขาขาดแล้ว
จับให้ดี
เอากล้องส่องมานี่เอากล้องส่องมา เห็นไหม ออกไหม ไม่ออก เอาไม่ออก ติดขาแล้ว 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 อีออกไม่ได้ ได้ละ
โอเค
ตัวผู้ ตัวผู้ เอาดูเอาเอากล้องส่องมา
อือหือ
ขี้บ่ นี่ตัวผู้เออเออเออ ตัวผู้ปีกมันจะเป็นหยัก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 ไง กล้องส่องมาดิ เห็นไหมเห็นไหมอยู่ไหนล่ะ นี่นะครับตัวนี้ตัวเมียตัวเมียปีกมันจะเรียบ ตัวผู้ปีกมันจะ
อยาก
เป็นหยัก ตัวใหญ่กว่าด้วยตัวเมียจะตัวเล็กๆเราก็ต้องเอา มีข้อสังเกตดูขุยด้วยนะครับ ถ้าขุยเยอะๆแสดงว่าเป็นรังของตัวผู้ นี่ละ ผม คุณเลยต้องถมเดี๋ยวคนติดตกลม
ลึกอยู่นะ
ดูไปดิ นี่
ลงได้
ฮะ
เมื่อคืน
มากินใกล้ๆ
ตอนสองทุ่ม
เตชินเป็นพระเอกวันนี้ เอกตัวน้อย ดูตัวนี้ดิ ดูรังนี้สิ นี้เอาเอาเตชินส่องดู จับกล้องดิ จับเบิ้งเออจับให้มันมองเตชินมองนี่เด้อให้มันเห็นเด้อ เวลาครูขุดให้มันเห็นเด้อ นี่เราขุดก็ต้องอันนี้สก่อน ดูพื้นที่มันซะก่อน ดูรู้ว่ามันไปไหน
นู่นครับ
ไหน ไม่ใช่ดูมันลงตัวนี้นี่เห็นละ นี่ส่องมาเห็นไหม เห็นเสียไหม กล้องเห็นเสียไหม เออ นี่เดานะครับเพราะว่าดูล่างแล้วไม่ออก ดูไม่ออกว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่อย่าเอามือล้วงเด้อ เวลาไปขุดนะ
ล้วงครับ
มีตะขาบมาเสร็จเลย ตะขาบมันชอบลงไปอยู่ในแบบนี้
ผมนี่ครับล้วง
โอ้นี่
ยายผมก็ล้วงครับ
ตะขาบมันชอบเข้าไปอยู่ ในรังของจิ้งหรีดที่ ต้องหาไม้แย่แย่ นี่ ตามรูเข้าไป อย่าทำนานแล้ว
มันมีหญ้าด้วย
หลายวันแล้วเนี่ย ไม่ได้หรอหาย หายเฉย
ขนาดครูยังเอามือล้วง
ไม่เห็นเลย อุ้ย ไม่เห็นจอยไม่ใช่แล้ว ไปทางนู้นโอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วเดินมาฝั่งนี้ใจชินเอามาฝั่งนี้ เอากล้องมาส่องดูไป
อ้าวตรงนี้ก็มีเนาะ
เนี่ยเนี่ยส่องเข้าไปดู นี่นี่รังมันอยู่ตรงนี้ สงสัยเป็นตัวผู้ตัวนี้ เห็นไหมละ ที่เห็นละ นี่ไง นี่ไงตัวผู้จริงๆด้วย เห็นไหม เห็นไหม นี่ถ้ารังใหญ่มันจะเป็น ตัวผู้นี่คือตัวผู้นี่ปีกมันเป็นแบบเออเออเออ
ครูครับมันมีอีกไหมครับ ดู
ฮะ
แย่ดูครับ
อะไร
บางทีมันก็มีสองตัว
ใช่ เวลาเอามันหายไปในตัวหนึ่ง ออกแล้วบ่ เฮ้ย มีไปในแล้วตัวหนึ่ง ตัวผู้ตัวนั้นหายละ
ครูทำล้มเนี่ยครับ
เออไม่ใช่มันคลานออกไปแล้ว
ครูครับปิดฝา
มันหายไปไหน เห็นบ่มันมุดอยู่นี่เปล่า ฮะ อยู่นี่หรือเปล่า หาดู เขียดเขียดเขียด หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ไม่เจอแล้ว นี่บ่
บางที รูหนึ่งต้องมีสอง
อันนี้ นี่รูเปิด รูเปิดนี่ ไม่มีแล้ว ถ้ารูเปิดนะ
อ้าวตรงนี้เปิดแล้วนะ
ฮึ
อ้าว
เอา
น่ะ
วิธีที่สองเอาน้ำกรอก กรอกรูเลยลงไหม เดี๋ยวมันก็ไต่ดึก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 ขึ้นมา หายไปตัวหนึ่งเลย ดูก่อน สงสัยไม่มีแล้วล่ะ มีไหมมีไหม ถ้ามีมันจะ เป็นในน้ำบุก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 ขึ้นมาเลย สงสัยไม่มีแล้ว แล้วจ้อย เด็ดอีกหนึ่งลังหนึ่งรูหนึ่งรูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้เอาน้ำกรอก หนักบัว เอากรอก เยอะโคตรน้ำ
ดูของขุดของขุด
ดูดูมันจะออกมา ตัวใหญ่เลยนี่
ขุดดูครับ
เนี่ย เปื้อนมันเละแล้วถ้าขุด เละ มันไม่อยู่วะ มาแล้วมาแล้ว กระดุกกระดิกแล้วน้ำ แล้วก็วิ่งรืดๆออกมาเลย เดี๋ยวต้องเจอด้วย ยังไงหนวดมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นไหม ยังไง มีหนวดขึ้นมาเลย นี่ตัวเมียตัวนี้หยิบมาไหม
อือหือ
หยิบไม่ได้บ่ จับหัวมัน จับตรงหัวมัน คือเปิดฝา
เอ๊ะ
เออ
ดี
จับหัวมันตัว จับขามันมันก็ดีดตัว เอา เอา
ครับ
หรือยัง ไหนดูสิ
ทางนู้นทางนู้น
ไหน
นั่นนะครับ
กลัวคางคก ตัวชินกลัวคางคกนี่ไงนี่ไงอีกอันหนึ่ง เปิดแล้วรูเปิดแล้วไม่มีแล้ว อันนี้รูเปิดไม่มีแล้ว ตัวแล้วหายไปตัวหนึ่ง หายไปตัวหนึ่ง นี่ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง
อยู่บ้านครูมีแต่โลเปิด
เนาะมันออกกลางคืนมันร้องอยู่ กลางคืนมันออกมาร้องอยู่